สวัสดียามบ่ายครับทุกคน หลังจากลุงไลฟ์ ให้ชมวิวบนสะพาน ไลฟ์ให้ดูบรรยากาศแล้วมันไม่ค่อยชัดครับ ลุงก็เลยไม่ค่อยชอบ มัน เสีย อารมณ์ ดูแล้วมันสัญญาณขาดขาดหายหายบ้าง ภาพกระตุกบ้าง เสียงขาดเป็นช่วงๆบ้าง เวลาเรา live stream ขึ้นช่องเนี่ยมัน อยู่ที่ว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ต ดีไม่ดีถ้าสัญญาณอ่อนมันก็ ไม่ค่อยชัดครับ แล้วก็ไม่ค่อย smooth ด้วย เสียงก็ขาดเป็นช่วงๆ ก็เลย ไม่ชอบครับ ไลฟ์แล้วมันเสียอรรถรสในการชม ความสวยงามมันไม่มีเลย สู้ทำเป็นคลิปไม่ได้ครับ วันนี้ลุงมิตรก็เลยอัดคลิปยาวๆเลยแล้วกัน ให้ดูวิวทิวทัศน์บนสะพานกาญจนาภิเษก เชื่อมต่อเข้า สะพานภูมิพล 1 2 แล้วก็ลงถนนพระราม 3 ครับ จะทำเป็นคลิปยาวๆไปบันทึกยาวๆไปเลยดูซิว่า โทรศัพท์มันจะร้อนขนาดไหน <laughs> มันจะรับได้ไหม สมมุติว่าบันทึกยาวๆเป็นคลิปยาวๆแบบนี้ครับ ไลฟ์สดแล้วมัน ไปเช็คดูแล้วมันไม่ค่อยสวยครับ ภาพไม่ชัด คือมันอาจจะเหมาะกับการตั้งกล้องนั่งไลฟ์อยู่กับที่อย่างนี้ครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตดีๆ มันก็จะพอ ฟังกันรู้เรื่องดูกันสบายตา พอรถเคลื่อนไหวแบบนี้แล้วเราไลฟ์สดเนี่ย สัญญาณอินเทอร์เน็ตบางช่วงมันอ่อนครับทำให้สัญญาณภาพมัน ที่ไลฟ์ขึ้นไปมันไม่ค่อยชัดไม่เคลียร์ เสียงขาดเป็นช่วงๆ ดู ไม่ค่อยชอบครับ เสียงก็ฟังไม่สบายหู ดูไม่สบายตา ก็เลยเอาแบบนี้ดีกว่าครับ คลิปยาวๆ ยาวไปยาวไปครับ เราลงจากสะพานกาญจนาภิเษก ถนนวงแหวนอุตสาหกรรม เชื่อมเข้าด่านปู่เจ้าสมิงพรายครับ ก็จะเชื่อมเข้าสะพานภูมิพล ลงถนนพระราม 3ครับ เป็นเส้นทางที่ใช้เป็นประจำทุกวันครับ เพราะเราอยู่ย่านนี้อยู่โซนเขตทุ่งครุพระประแดง ก็ต้องเข้าเมืองก็ต้องใช้เส้นนี้ครับ วันนี้แดดไม่มีเลยครับ ท้องฟ้ามัน ขมุกขมัว จะหมอกก็ไม่ใช่ จะควันก็ไม่เชิงครับ น่าจะเป็นผลจาก ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ครับ ทำให้บรรยากาศไม่สดใส ไม่มีแดดครับ จะหนาวก็ไม่หนาวนะ อากาศกรุงเทพนี่แปลกมากครับ ต่างจังหวัดก็น่าจะได้สัมผัสอากาศเย็น ได้สัมผัสหมอกกันแล้วล่ะครับ ทางภาคอีสานภาคเหนือครับ ช่วงนี้อากาศน่าจะเย็นลงแล้ว พอเห็นเพื่อนๆบางท่านก็ แชร์มาให้ชม วิวสวยงามเลย มีหมอกมี วิวภูเขาสวยๆ ของลุงก็มีแต่แค่นี้แหละครับ ที่จะอวด <laughs> มีแต่สะพานของพ่อนี่แหละครับ มีแต่รูปสะพานเส้นนี้แหละครับ วิ่งเช้าวิ่งเย็นทุกวัน ที่อื่นมันก็ไม่น่าดูเท่าไหร่ครับ ก็เป็นสภาพการจราจรทั่วๆไป วันนี้ท้องฟ้า หมอกเต็มเลย หมอกหรือควันไม่รู้ครับ มองไปนี่เป็นสีเทาๆหมดเลย หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นดังหมอกหรือควัน ชีวิตการงานอยู่แค่นี้ครับ ไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวไหนไกลๆ ก็เลยไม่มีวิวสวยๆมาอวดเพื่อนๆ พอไลฟ์ก็มันก็ไม่ชัด ก็เลย อาจเป็นคลิปวิดีโอยาวๆแล้วกันครับ วันนี้การจราจรค่อนข้างคล่องตัวครับ ช่วงบ่าย รถเบาบางครับ เมื่อคืนหลังจากที่ไปเที่ยวลอยกระทงกันมาเพื่อนๆท่านใดไป เที่ยวงานลอยกระทงตรงไหนมาบ้าง ได้ไปลอยกระทงกัน ลุงไม่ได้ไปไหนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นลอยกระทงอะไรก็ สงสัยจะไปลอยกระทงวันสงกรานต์นู่นแหละครับ ไม่ได้ลอยมานานแล้ว ตั้งแต่ก่อนโควิดจะมาจนโควิดไป ถึงจะไปยังไม่หมดก็ยังไม่ได้ไปเลยครับ เทศกาลงานอะไรต่างๆก็ ไม่เป็นไร คนวัยนี้ละไม่ค่อยตื่นเต้นกับงานมหรสพรื่นเริงเท่าไหร่แล้วครับ เสียงดังมากๆก็ไม่ไหวครับ ตกใจง่าย อยู่ทำงานทำการของเราไปเรื่อยๆนี่แหละครับ ใครจะว่าอะไรก็ไม่ได้ตื่นเต้นแล้วล่ะ ใครจะบอกว่ากินอันนั้นอร่อยกินอันนี้อร่อยไปตรงนั้นสวยไปตรงนี้ ใหญ่มากก็ไม่ตื่นเต้นแล้วครับ อยู่ไปวันๆแล้วครับตอนนี้เราก็ลงสะพานกาญจนาภิเษก เชื่อมเข้าสะพานภูมิพลมาแล้วก็ ลงสะพานภูมิพลมาถึงสะพานพระรามเอ้ยไม่ใช่ถนนพระราม3แล้วครับ ลุงนี้พูดเลอะเทอะไปหมดแล้ว พูดจาเลอะเทอะ เลี้ยวซ้ายเข้าถนนพระราม3ครับ ถ้าเป็นคลิปวิดีโอยาวๆแบบนี้มันอย่างน้อยมันก็มีความคมชัดมีความ smooth กว่าการไลฟ์ ถ้าไลฟ์สดแล้วมันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ครับ แต่มันก็อาจจะน่าเบื่อไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับ อยากให้ดูว่า สภาพการจราจรช่วงบ่ายๆถนนพระราม3เป็นยังไงบ้างครับ อันนี้ขวามือก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับ สะพานข้างหน้าก็เป็นสะพานข้ามแยกถนนนราธิวาสราชนครินทร์ครับหรือเลียบคลองช่องนนทรีย์ครับ พอลงไปก็จะเป็นถนนสามแยกไฟแดงถนนนางลิ้นจี่ ตรงไปคลองเตยครับ ตรงไปก็แยกหน้าระนองคลองเตย เลี้ยวซ้ายก็นางลิ้นจี่ออกสวนพลูครับเชื่อมเข้าสาทร ตรงนี้ก็ ถนนคู่ขนาน จะมีตรงไปก็จะขึ้นสะพานข้ามแยกครับ เราจะเลี้ยวเข้า นราธิวาสราชนครินทร์ครับ หรือเลียบคลองช่องนนทรีย์ เพื่อจะขึ้นสะพานลอยข้ามแยก สาธุประดิษฐ์ ไปรับนักเรียนที่ King College นานาชาติตรงใต้สะพานพระราม 9ครับผม เลย ด่านทางด่วนสาธุประดิษฐ์ เป็น หมุดหมายของลุงที่วิ่งเช้าบ่าย เช้าไปส่งบ่ายไปรับครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีรถ BRT ของกรุงเทพแยกสถานีนารา3ครับ BRT ที่จุดเริ่มต้นจาก แยกสาทร ตึกเอ็มไพร์ไปถึงราชพฤกษ์ครับผม รถบัส แบงคอก BRT ถนนนราธิวาสราชนครินทร์ก็จุดเริ่มต้นก็จากตรงนี้แหละครับ เชื่อมจาก ถนนพระราม3วิ่งตรงผ่านถนนจันทร์ วิ่งผ่านสาทรวิ่งผ่านสีลมไปสิ้นสุดที่สุรวงศ์ครับสามแยกสุรวงศ์ ถนนนราธิวาสราชนครินทร์ ถนนตัดได้ไม่กี่ปีนี่เองครับเมื่อก่อนนี้ก็คือ คลองช่องนนทรีครับอันนี้ก็ตัดถนนเลียบคลอง เราเลี้ยวซ้ายเข้า ตรงนี้เขาเรียกถนนรัชดาภิเษกครับ จริงๆมันก็เป็นรัชดาภิเษกนี่มันก็หลายช่วงเหลือเกินครับไม่รู้ช่วงไหนเป็นช่วงไหน เป็นสะพานลอยข้าม ทางแยกด่านทางด่วนสาธุประดิษฐ์ครับถนนสาธุประดิษฐ์ อันนี้ ยาวๆไปครับคลิปยาวๆเพราะว่า ลุงไลฟ์สดแล้วไม่ชอบมันไม่ชัด ไม่ชัดทั้งภาพไม่ชัดทั้งเสียงครับ ก็เลยทำเป็นคลิปยาวๆถ่ายยาวๆ จากสะพานกาญจนาภิเษกวงแหวน อุตสาหกรรมเชื่อมยาวเข้ามา สะพานภูมิพล12ลง ถนนพระราม3ครับแล้วก็ใช้สะพานข้ามทางแยกด่านทางด่วนสาธุประดิษฐ์ มารับนักเรียนโรงเรียนนานาชาติ King College ครับ ให้ดูสภาพการจราจรครับผม ช่วงบ่ายๆอย่างเงี้ยวันนี้วันอะไรนี่วันอังคารหรือวันพุธ ชักเลอะเทอะเทอะแล้วเมื่อคืนไม่ได้ไปลอยกระทงกับใครเขาเลย มีคลองอยู่หน้าบ้านนะครับแต่ว่าไม่ค่อยสะดวก ตกใจเสียงพลุเสียงประทัดครับ จากที่ดูข่าวงานลอยกระทงก็มีเหตุ สลดใจที่จังหวัดนครพนมครับที่พลุระเบิด มีคนบาดเจ็บเยอะเลย งานใหญ่ด้วยครับเป็นงานที่มีผู้ว่ารองผู้ว่าไปเปิดงานเลย ที่ งานประเพณีลอยกระทงที่จังหวัดนครพนมครับ อันนี้ที่คือที่ลุงไม่ค่อยชอบ ไอ้พลุตะไลไฟพะเนียงทั้งหลายเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับทุกวันนี้ ถึงแล้วครับ โรงเรียน King College International School Bangkok Destination จุดมุ่งหมายของลุงครับ ทุกเช้าบ่าย งานหลักงานประจำครับผม ถ้าไลฟ์แล้วมันไม่ชัดก็ทำเป็นคลิปยาวให้ชมแล้วกันครับ บรรยากาศ อันนี้กำลังเลี้ยวเข้าลานจอดรถแล้วครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับผม ถึงจุดหมายแล้วครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ